ในที่สุดเราก็มาเจอเจอกันแล้วนะฮะครับนะคนที่ติดตามพี่มาพอสมควร
ค่ะ
ติดตามมาเท่าไหร่กี่ปีนะ
เอ่อจะสองปีแล้วค่ะ
จะสองปีแล้วฮะชื่อว่าน้อง
ชื่ออีฟค่ะ
น้องอีฟนะฮะนะฮะ ใบหน้าเธอล้วนแล้วแต่ไม่เคยศัลยกรรมเลยครับนะแหมเดิมๆเท่านั้นเลยสวยแบบธรรมชาติใช่ไหม ครับนะฮะหรือว่าแม่ให้มา
แม่ให้ตาม
แม่ให้มาครับนะสวยจริงๆสมัยนี้ฮะ
ค่ะ
คนสมัยนี้มีแต่คนสวยๆนะโดยเฉพาะน้องอีฟนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าเองนะฮะยังเป็นละอ่อนน้อยอยู่เลยนะครับนะฮะมากับสามีสุดหล่อใช่ไหมมีแฟนหรือยัง
ค่ะ
มีแล้วเหรอโอ้นะฮะโอเคเปิดตัวกันเรียบร้อยนะครับนะวันนี้น้องอีฟเดินทางมาจากไหนครับ
มาจากอยุธยาค่ะ
อยุธยานะฮะ
ค่ะ
มาเพื่อทำอะไรกับพี่แจ็คดอสัน
เอ่อฝังเพชรที่หน้าค่ะ
ฝังเพชรที่โหนกแก้มนะครับนะฮะโอเคพร้อมหรือยัง
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออ่า อยากจะฝังเพื่ออะไรฮะ
มันสวยดีอะ
เก๋ดีนะฮะเก๋ดีนะฮะหลายๆคนก็ฝังไปแล้วก็สวยมาดูเธอที่ว่าเธอสวยขนาดไหนนะฮะ
เก๋ ค่ะ
หนุ่มๆไม่ต้องมาคาดหวังหรอกนะใช่ไหมเพราะเธอมีคู่เรียบร้อยฮะสวยขนาดนี้ไม่รอดหนุ่มๆแน่นะครับเอ้าพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะพร้อมกับติดตามนะฮะน้องอะไรนะ
น้องอีฟค่ะ
น้องอีฟนะครับสาวน้อยอยุธยาอำเภออะไร
บางปะอินค่ะ
บางปะอินครับตามเธอมาครับนะฮะ ยกกระจกมาดูนะครับ ก็เป็นว่านะฮะเสร็จสิ้นเดี๋ยวให้น้อง เอ่ออะไรนะ
น้องอีฟ
น้องอีฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องหนูอีฟนะครับดูกันนะครับว่าฝังได้ลึกขนาดไหนนะครับนะครับ เห็นไหม
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
เราคงเข้าใจว่าอันนี้คือก้านมันนะครับนะแต่เรายังไม่ได้ใส่หัวนะครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ตัวก้านนะครับอยู่ภายในนะครับนะ ซึ่งเราใส่เข้าไปในแก้มเธอในหน้าเธอเรียบร้อยนะอันนี้เขาเรียกว่าฝังโหนกแก้มนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนใส่หัวนะครับนะเจ็บไหมอีฟ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับโอเคครับ นะครับท่านผู้ชมนะฮะเราก็เสร็จสิ้นนะครับนะกับการฝังโหนกแก้ม ก็ใช้เวลากันพอสมควร <laughs> เพราะว่ามัวแต่คุยกันหลายเรื่องนะฮะครับนะ ก็ทั้งทำด้วยอะไรด้วยมันก็มีอุบิเหตุบ้างแต่สวยมากเพชรแวววาวเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะให้ น้องอีฟดูนะครับว่าชอบไหมถูกใจไหมนะครับนะถูกใจไหมสวยมากครับนะแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
เพชรก็แวววาวดีนะฮะครับนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะฮะเพราะว่าการฝังมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะอย่างที่เราบอกนะฮะแต่ถ้าน้องอีฟสวยถูกใจก็โอเคไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้โหดีใจด้วยครับนะฮะครับ สาวอยุธยานะฮะก็ฝังเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ขอบคุณมากนะเดี๋ยวเราลงมาคุยกันข้างล่างต่อนะครับนะ
ค่ะ
โอเคครับก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะฮะ เรามาอยู่ในท่านั่งแล้วเมื่อกี้นอนนะฮะครับ ก็เป็นว่า ผ่านไปด้วยดีนะฮะ น้องอีฟครับดูอีกครั้งหนึ่งฮะก่อนเราจากจากกันนะครับ
สวย
ถูกใจไหม
ถูกใจมากเลย
ถูกใจมากเลยนะฮะ เป็นอย่างที่คิดครับก็คือสวยและออกมาอย่างที่เธออยากได้ครับนะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการฝังนะฮะ ฝังสวยแล้วก็ดีนะครับก็ขอให้กลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือ มีอะไรก็ มาสอบถามทั้งในไลน์ในเฟซนะครับโอเคบ๊ายบายครับนะฮะขอบคุณครับ